สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้าตัวอักษรนะอย่างเช่นแฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ยเป็นไดรฟ์ F อยู่นะครับ เราอยากเปลี่ยนไปใช้อักษรตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนไปใช้ไดรฟ์ X ไดรฟ์ Z อะไรแทนอย่างนี้นะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเสียบแฟลชไดรฟ์ของตัวเองลงไปกับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น ให้เราไปคลิกขวาในส่วนของ This PC ครับผม ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาขึ้นมา และเลือก Manage ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มี This PC อยู่หน้าจอนะครับ ก็เปิดโฟลเดอร์อะไรขึ้นมาก็ได้ครับ สักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีคำว่า This PC อยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆคลิกลงไปได้เลย และกดที่ Manage ครับผม และคราวนี้เราก็จะเข้ามาที่หน้าตาแบบเดียวกันแล้วนะครับ ให้เรากดไปในส่วนของ Disk Management นะครับของบางคนอาจจะซ่อนอยู่แบบนี้ ให้เรากดเปิดขึ้นมา แล้วกดมาได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะ ก็จะเจอกับไดร์ที่เป็นชื่อของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นไดร์ OPPP แบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาไปที่ไดร์ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องเช็คให้ชัวร์นะว่าเราทำถูกไดร์นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะไปเปลี่ยนไดร์อื่นนะ แนะนำว่าหลังจากเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วอย่าเพิ่งเปิดโปรแกรมอื่นนะ ให้เรามาเปลี่ยนก่อนนะครับ จะได้ทำได้ไม่ติด error อะไรนะครับและในส่วนของแฟลชไดรฟ์ของเรานะ ให้เราคลิกขวาลงไปครับผม แล้วกดไปที่ change drive letter and path ตรงนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ให้เรากดลงมาให้มันขึ้นเป็นฟ้าๆแบบนี้ และให้เพื่อนๆกดมาที่ปุ่ม change ตรงนี้ครับผมจึ๊บ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอักษรนะที่เป็นไดร์ของเราเนี่ย เราต้องการใช้เป็นตัวหนังสือตัวอักษรอะไรเนี่ย ก็ให้เลือกตรงนี้ได้เลย ในตัวอย่างเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนเป็นไดร์ Z ดูนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดที่โอเคได้เลย จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากด yes ไปได้เลย แล้วลองดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไดร์ Z เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เมื่อเราไปเปิดที่ This PC ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นไดร์ Z ให้แบบนี้เลย คราวหน้าเมื่อเราเอามาเสียบนะครับ ก็จะเห็นว่าขึ้นเป็นไดร์ Z แบบนี้นั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ใครทำแล้วติดปัญหาสงสัยอะไรยังไงเพิ่มเติม มาพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ